สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูบอยรักพระนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับ รับชมกัน วันนี้มี รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เป็นของ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ก็ เดี๋ยวไปชมกันครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดถูกใจหรือแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น ขุมทรัพย์มหาเทพนะครับ เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประกอบพิธีณ พระอุโบสถนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ เทพวรารามนะครับ ปี 2565 นะครับ ก็ จัดสร้างโดย MOL ย่อมาจากMiracle of Life เป็นมูลนิธินะครับ Miracle of Life วาระในการจัดสร้างก็คือ สมทบทุนนะครับ ช่วยผู้ยากไร้ทั่วประเทศ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่าเป็นยังไง ก็มีตัวอย่างให้ เพื่อนๆชมนิดหน่อยครับ ผมแกะไปก่อนหน้านั้น อดใจไม่ไหวก็เลยแกะชมก่อนครับ ก็มีลงยา ด้วยนะครับ มีลงยาสวยงามครับ ผมแกะไปก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวไปดู ที่เหลือให้เพื่อนๆชมพร้อมกันนะครับ ตอนก็จะมีอยู่ซีนเดิมนะครับยังไม่ได้แกะเลย2รุ่น แล้วก็มี ที่แกะไปแล้วก็ 5-6 รุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมกัน รุ่นที่1นะครับ ก็วัดสุทัศน์นะครับ นานๆก็วัตถุมงคลก็ไม่ได้ออกมาบ่อยนะครับ นานทีจะออกสักทีนี่ครับก็ซึ่งเป็น วัตถุมงคลที่ มีพิธีที่เข้มขลังครับ แล้วก็มีอะไรนะ หลวงพ่ออิฐด้วยครับ รวมปลุกเสกครับ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีด้วยนะครับ พระมหาสุริศักดิ์นะครับ ก็มีหลายเกจินะครับ ก็ไปชมในอีกรุ่นที่เหลือนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาลุ้นกันเพื่อนๆมาครับ อันนี้เป็นเนื้อ ซาตินนะครับ เป็นเนื้อซาติน น่าจะเป็นเนื้อซาติน อาจจะเป็นทองเหลืองซาตินนะครับ ซูมนิดนึงครับ นี่ ใต้ฐานเขียนขุมทรัพย์มหาเทพนะครับ กล้องโฟกัสนิดนึง ครับ ประมาณนี้ วัดสุทัศน์นะครับ นี่ด้านหลังสวยงามครับ เป็นรูปหล่อ ก็ประมาณ ความสูงนั้นประมาณ3เซน4เซนได้ครับ ด้านล่างจะตอบโค้ดนะครับ ตอบโค้ด หมายเลขโค้ดแล้วก็สัญลักษณ์ นะครับ เลขโค้ด684นี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองซาตินครับเนี่ย อันนี้เป็นทองแดงซาตินนี่ทองเหลืองซาตินนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับ สวยงามนะครับโอ้รายละเอียดชัดเจน เป็นรูปหล่อ ครับ พุทธคุณนะครับท้าวเวสสุวรรณก็ไม่ต้องพูดกันมากครับก็ให้โชคลาภแล้วก็ ปัดเป่านะครับสิ่งไม่ดีนะ เป็นขุมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวไปดูลุ้น อีกหนึ่งลุ้นนะครับ ไปลุ้นกันวันนี้จะได้เนื้อเงินไหม หรือเนื้อนวะนะครับ สีเดิมครับ เพื่อนๆต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปค้นหาใน YouTube ได้นะครับก็ ไปดูลุ้นที่เหลืออีกหนึ่งลุ้น จะได้เนื้ออะไร ขอให้เป็นเนื้อเงินเถอะนะ พามโอ้โหลงยาครับเพื่อน โอ้โหลงยาผมเปิดมาหลายรุ่นก็ลงยานี้เพิ่งได้2องค์ครับ องค์ที่แล้วนี่เป็นนี่ นะครับ แดงน้ำเงินองค์นี้ได้ เขียว แดง สุดยอดเอามาดู นะครับด้านล่างขุมทรัพย์มหาเทพครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขโค้ดกันครับ อันนี้เป็นยักษ์ลงยา ครับเขียวแดงครับอมไล่สีโทนสีเหลืองเขียวนะครับ โอ้สวยงามไปลุ้นเลขโค้ดกันครับ ขอให้ได้เลขสวยๆ มาเถอะ เลขโค้ด ไปเนี่ย120 120สวยงามครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้อยู่ในซีนะเนี่ยครับผมไม่ได้แกะซีนะครับ สวยงาม ก็ อันนี้น่าจะเป็นทองแดงซาตินครับ ทองแดงซาติน เราซูมเข้ามาใกล้นิดนะ ทองแดงซาติน อันนี้น่าจะเป็นผมไม่อันนี้น่าจะเป็นกระไหล หรือ กระไหลนาคเลยอะ หรือชุบนาคนะครับ ครับลงยาน้ำเงินแดง อันนี้ก็น่าเป็นทองแดงซาติน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทองเหลืองซาติน ทองเหลืองซาตินส่วนอันนี้ ก็เป็นครับ เป็น กระไหล หรือทองแดงนะครับลงยา สวยทุกองค์ครับ สวยทุกองค์ ให้ลองแกะมาดู แกะมาดูทุกองค์ ขอแกะองค์นี้แล้วกัน ขอแกะหน่อยนะ ให้เพื่อนชม แบบไม่มีซีนนะครับเพื่อ จะ เห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้น ตัดเลยกรรไกรตัดมองไม่เห็น กรรไกรตัดแล้วกันครับ เอาละนี่ ดูด้านในจะได้ทะลุซีนไปเลย สวยทะลุซีนครับ ของโฟกัสนิดนึง นี่ครับประมาณนี้ครับ ละเอียดครับ สวยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็ นะครูบาพระ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับ ต่างๆจะเอามาฝากนะครับแบ่งปันให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับวันนี้ครูบอยรักพระก็ นะครับขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ